ตอนเช้าๆอากาศมันเย็น ไอน้ำระเหยออกจาก ไม้แล้วก็วันนี้ ช่วงเช้าๆนี้ก็จะมีแดด พอสายๆหน่อยนี่ก็เดี๋ยวก็ฝนมาอีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยววันนี้ยายตุ๋ยจะพามาทำอะไร มาดูกันค่ะ ยายตุ๋ยจะมา ตัดผักเนี่ยพี่น้องจ๋าวันนี้จะเอาไปทำ ไข่น้ำ จะไปทำไข่เจียว แล้วก็จะเอาไปทำต้มจืดไข่น้ำพี่น้องจ๋า วันนี้ช่วงเช้าๆนี่แดดกำลังดีพี่น้อง โชคดีจังเลยวันนี้มีแดดเมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวันเลย วันนี้ก็เลยได้โอกาสรีบตักตวง พอสายๆอีกหน่อยก็ ท้องฟ้านี่ก็มืดครึ้มมาอีกแล้ว ยังทำอะไรไม่เรียบร้อยดีก็ต้องรีบเข้าบ้านแล้วพี่น้อง ได้กระมังหนึ่งเลยพี่น้อง ได้เยอะเลย เดี๋ยวยายตุ๋ยจะเอาไปทำใน greenhouse นะคะ เพราะว่ายายตุ๋ยจะไปเก็บผัก อีหินด้วย เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ยายตุ๋ยว่าจะมา เด็ดใบเนี่ยพี่น้องจ๋า มานั่งทำอยู่ใน greenhouse เพราะว่า อากาศมันดีพี่น้องอากาศมันดี มานั่งรับแสงแดดด้วย ถ้าเข้าไปทำอยู่ในบ้านก็ไม่มีแสงแดด ไม่ได้วิตามินดี นี่ยายตุ๋ยมี สองกระมังเนาะ จะมาเด็ดใบ เนี่ยพี่น้องจ๋าเด็ดเสร็จแล้วยายตุ๋ยจะเอาไปทำเป็น ชุบไข่ทอดแล้วก็จะเอามาทำเป็น ไข่น้ำเนาะพี่น้องเดี๋ยวยายตุ๋ยจะเด็ดใบก่อนนะคะแล้วก็ ผักอีหินยายตุ๋ยว่าจะเอาไปทำไอ้นี่ด้วยพี่น้องจะเอาไป ชุบไข่ทอดด้วยทำหลายๆแบบเพราะว่ายายตุ๋ยเอาไปกินกับน้ำพริกก็ไปกินบ่อยแล้วเนาะ ก็มันยังไม่หมดพี่น้อง ก็ยังมีเยอะยังเหลือเยอะเหมือนเดิมแต่วันนี้เดี๋ยวมาเด็ดใบนี้กันก่อนแล้วกันเนาะนั่งรับแสงแดดกันอยู่ในเรือนกระจกนี่แหละพี่น้องจ๋า แล้วถ้าอยู่ข้างนอกก็หนาว มานั่งอยู่ในกระจกเนี่ย แล้วก็มีแสงแดดสะท้อนเข้ามา ได้รับวิตามินดีเต็มๆพี่น้อง อากาศดีๆอย่างนี้มีน้อยพี่น้องจ๋า ต้องรีบตักตวง ช่วงนี้ เข้าหน้าหนาวแล้วเดี๋ยวแดดก็ไม่มี ถ้ามีโอกาส รับแสงแดดได้ก็ รีบเลยพี่น้อง นี่วันนี้เดี๋ยวก็ฝนตกอีก ยายตุ๋ยดู รายงานอากาศแล้วเนาะ ช่วงนี้ยายตุ๋ยก็ออกมาแต่เช้าเลยออกมาสวน ซ้ายวันนี้ก็ หมดหวังแล้วไม่มีแสงแดดแล้ว คนที่อยู่บ้านเราก็ได้รับวิตามินดีกันเต็มๆ แสงแดดมี เยอะ ตอนนี้ก็จะมารูดใบก่อน เสร็จแล้วก็จะมาเก็บใบต้นอีหิน เอาไปทำสองแบบ จะไปทำ ไข่ วาซาบิพี่น้องจ๋า ไข่เจียววาซาบิเนี่ยยายตุ๋ยเรียกวาซาบิเนาะ กลิ่นมันคล้ายๆวาซาบิ ใบเนี่ยก็อ่อนๆพี่น้อง อ่อนๆ ก็คงจะเป็น เก็บเป็นครั้งสุดท้ายเพราะว่าเดี๋ยวอากาศหนาวนี่มันก็จะยุบเลยเนาะ ยายตุ๋ยว่าจะพาไปเดินดู ใบไม้เปลี่ยนสีก็ ยังไม่มีโอกาสได้ไปเพราะว่าฝนตกทุกวันพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็ฝนตกทั้งวันเลย แต่ที่นี่ก็ยังใบไม้มันก็ยังไม่เปลี่ยนสี เยอะนะพี่น้องจ๋าก็อย่างที่ยายตุ๋ยบอกนะว่ามันจะไปปลายเดือน ตุลาพฤศจิกา เสร็จแล้วจ้ะอันนี้ก็คือใบที่ยายตุ๋ยรูดออกมาจากกิ่งของมันเนาะ ก็จะไปล้าง และนี่ก็คือ ก้านที่ยายตุ๋ยรูดใบออกก็จะเอาไปแช่น้ำไว้ก่อน แช่น้ำแล้วก็มันจะมีรากออกมานะคะแล้วก็ ถ้ายายตุ๋ยมีเวลาก็จะเอาไปปลูกถ้าไม่มีก็คือ ก็คงต้องทิ้งพี่น้องไม่มีเวลาปลูกเนาะ เดี๋ยวเอาไปแช่น้ำก่อนนะคะเดี๋ยวยายตุ๋ยจะมาเก็บ ผักอีหินต่อ โอ้ย นั่งเด็ดผักจนปวดหลังพี่น้อง ยายตุ๋ยมาอันนี้ก็คือใบที่ยายตุ๋ยรูดออก เสร็จเรียบร้อยเนาะแล้วก็ อันนี้ก็คือผักน้องหิน พยายามที่จะถอนต้น ที่มันต้นเล็กๆออกให้มันเหลือไม่ถี่กันเกินไปอ่ะพี่น้องจ๋าเนี่ยยายตุ๋ยก็พยายามที่จะ ทำออกแต่มันก็ยัง ไม่หมดอ่ะพี่น้องจ๋า นี่ดูยายตุ๋ยดึงออกมา ฝั่งนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไร ก็มาถอนออก 2-3 ครั้งแล้วแต่ก็ยังหนาอยู่เหมือนเดิม และนี่ก็คือ บริเวณที่ถอน ต้นกล้าเล็กๆออกไปเนาะ เนี่ย พี่ตุ๋ยพยายามที่จะเก็บต้นนี้ไว้พี่น้องเห็นไหมต้นสีม่วงนี่ อันนี้ ต้นสีม่วงนี่ก็คือ อันนี้ต้นเคลนะพี่น้องต้นเคล ต้นเคลก็คือเนี่ยที่ ต้นแม่ของเขานี่ก็คือนี่ต้นนี้ เนี่ยเป็นทวดแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นไม่ใช่แม่นะเป็นทวดแล้วพี่น้องจ๋าเนี่ย ก็คือ เขาจะมีดอก แล้วก็เขาจะร่วงลงไปแล้วก็ เกิดขึ้นมาทุกปีทุกปี นี่แหละที่ยายตุ๋ยบอกว่าเป็นทวดดูสิพี่น้องจ๋า ไม่ยอมตาย <laughs> ยายตุ๋ยก็จะเก็บเอาไว้ตรงนี้แหละ ก็จะผลิตลูกผลิตหลานออกมาเรื่อยๆพี่น้อง เขาก็มี ต้นอ่อนของเขาขึ้นมานี่เป็นกล้าของ ต้นเคลนี่แหละไอ้สีม่วงๆเนี่ยนะคะพี่น้องดูสิสีม่วงๆเนี่ย ก็มีอยู่หลายต้นเหมือนกันนะพี่น้องสีม่วง ต้นเคล ไอ้ผักน้องหินเนี่ยเดี๋ยวยายตุ๋ยก็ถ้ามีเวลาก็จะออกมา ดึงไปกินทุกวันอ่ะพี่น้องมาถอนต้นเล็ก ออกไปกินวันละกะละมังวันละกะละมัง เดี๋ยวยายตุ๋ยจะเข้าไปทำไข่เจียวก่อนนะคะ
คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามชมคลิปต่อไปสำหรับการทำไข่เจียวผักวาซาบิยายตุ๋ยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ